เขาทำให้เราทิ้งตัวได้เอ่ออยากแบบใช้ชีวิตที่เหลือแต้วทำให้แบบนายมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะ <chuckles>
ยังไงผมก็ดูแลแต้วให้ดีที่สุดนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณประณัยสวมแหวนหมั้นให้กับคุณณฐพร และขอเสียงปรบมือดังๆจากสักขีพยานทุกท่านครับ และ
ชาเลยนะพูดจริงๆเหมือนตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบโอเคไปงานแต่งงานมาเยอะเคยมางานที่โรงแรมนี้แต่เรารู้สึกว่าพอพอกลายเป็นงานของตัวเองอะมันเหมือนแบบ happy มากๆแล้วตอนที่เดินเข้าไปในห้องอะคือทุกคนมองมาด้วยความความรักจริงๆที่แบบเป็นกำลังใจให้เราอยากให้เห็นเราทั้งคู่มีความสุขก็ตื้นตันมากค่ะ
โล่งใจณตอนนี้นะครับ เพราะว่าได้แต่งแล้ว
อันนี้คือเท่าที่รู้แบบในให้เพื่อนมาขอมาแอบวัดไซส์แหวนแต้วแล้วมารู้ทีหลังว่าอุ๊ยเขาเขาแอบมาวัดตั้งแต่ตอนนู้นซึ่งก็นานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สามจุดเก้า กว่าครับ เพราะว่าถ้าถ้าสี่ก็สำหรับจีนอาจจะเป็นตัวเลขไม่ดีก็เลยคิดว่าเหมาะสมดีครับ
ก็ไม่ไม่ต้องรอตอนเช้าก็ได้
จริงๆแต้วไม่ได้ทำตัวเป็นเป็นดาราหรือเป็นนางเอกเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลาก็น่าจะเป็นสิ่งนั้นที่ทำให้ให้ชอบแล้วก็อยากรู้จักมากขึ้นในตอนนั้น ส่งกาแฟมาให้แล้วก็เขียนโน้ตค่อนข้าง detail ครับ <chuckles>
ยังเก็บโน้ตใบนั้นไว้ไหม
ยังมีอยู่ครับ
ตอนแรกประทับใจในความแบบเขาดูขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการบ้านว่าเออเขาชอบอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ดูจะชอบอะไรคล้ายๆกันแต่ว่าพอเหมือนยิ่งคุยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคน ดีปหมายถึงว่า รอบคอบละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความดูเป็นแบบแมนๆผู้นำเลยเขาทำให้เราเข้าใจแล้วก็มองเห็นโลกแบบในอีกมุมหนึ่งที่บางทีเราอาจจะไม่ได้แบบมองขาดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้เราทิ้งตัวได้ เพราะว่าตลอดเวลาเราก็จะเหมือนเป็นคนที่คอยจัดแจงจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอมีเขาเรารู้สึกว่าเราแบบวางใจ
เหมือนก่อนนี้ก็เป็นเป็นแฟนกันมันก็ยัง ก็เหมือนใช้ชีวิตรักกันอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าเหมือนแต่งงานกันแล้วก็
อืม
คงเป็น chapter ต่อไปที่เราต้องมาค้นหากันไปด้วยกัน
เราก็จะพูดกันตลอดว่าเออดูแลกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่นั้นมันก็มันก็ดีมากแล้วที่ที่แบบ ยังพูดแบบนี้กันทุกๆวัน
จริงๆพูดกันทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ก็สวยมากเลย
อุ๊ย
นะครับทุกชุด
น่ารักเห็นเห็นแต้วเป็นอย่างเงี้ยดูแบบอะไรแบบ ติงติงตองตองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแต้วก็รู้สึกว่าแต้วแบบ เอ่ออยากแบบใช้ชีวิตที่เหลือแต้วทำให้แบบนายมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะ <chuckles>
ยังไงผมก็ดูแลแต้วให้ดีที่สุดนะครับ